สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ดีใจครับ ดีใจที่ได้มาร่วมงานด้วย
ดีใจ
แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆวงการอีกเยอะแยะมากมายด้วยครับผม
ใช่ครับผม
ไม่ได้วันนี้มีโชว์ด้วยปะ
อะไรนะครับ
อุ๊ย
วันนี้มีโชว์หรือเปล่า
อุ๊ยไม่รู้เหมือนกัน
อุ๊ยไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเห็นแล้วนะ
แต่แต่ว่าชื่อเขียนอยู่นะ
<laughs> น่าจะเขียนชื่อหมดแล้ว <laughs> น่าจะเขียน
เขาเขียนเลยเหรอ
ชื่ออยู่ที่
แล้วนะ
เอาเหรอ
backdrop แล้ว
เอาเหรอเอาเขาเขียนว่าพบโชว์พิเศษจากอย่างนี้เลยปะ
เออ
อ่าใช่ก็คือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เราด้วย
อ่าโอเค
เออเป็นเออเต็มตัวยังไงบ้างวันนี้
ก็ เต็มตัวอย่างเต็มที่แล้วกันครับผม
ใช่ครับพวกเราก็มากันอย่างเต็มที่
ครับผม
ใช่ครับ ทำให้ดีที่สุด
เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าจะมีอะไรพิเศษให้ดูไหมวันนี้
ผมว่าอะไรพิเศษให้ดูไหมก็มีแต่ข่าวพิเศษก็มีเช่นกันครับผม
อ่า อ่า
อ่า
แง้มแง้มอ่ะแง้มแง้มแง้ม
เฮ้ยไม่ใช่แล
อ๋อ้
ว
ก็เหมือนที่เมื่อกี้
พี่บอบบี้พูดไว้
พี่ป๊อปปี้ได้พูดไว้แล้วครับผม
พี่ป๊อปปี้ไว้พูดไว้ครับผม
ก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในปีหน้าเช่นกันครับผมของพวกเราสองคนครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ไม่ใช่แค่ปลายปี
อุ้ย
ไม่ใช่แค่ปีหน้าก็
อ่าปีนี้ก็ยังมี
ปลาย
World Tour ของพวกเราด้วยครับผมแล้วก็มี
แล้วก็แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์
fan meet วันเกิด ครับผม
อีกอย่าง
ครับผม
อ่าใช่ครับ
ซึ่งนั่นก็คือ
เออเอออ่า
อ่า
อ่ะ
แล้วก็มี fan meet วันเกิดตอนสิ้นปีด้วยครับผม
ใช่ครับ
อ่าเรียกได้ว่าตั้งแต่ซีรีส์จบไปก็คือแบบกระแสแบบทะยานขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณ
ๆเออเป็นยัง
ขอบคุณครับ
มากครับ
ไงบ้างคะแฟนๆแบบคนที่ดูด้วย
ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องๆแฟนคลับมากมายครับผมน่ารักมากๆครับผมแล้วก็อบอุ่นมากๆครับ
ใช่ครับ น่ารักทั้งหมดเลย ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
คิดว่าอะไรที่แบบเป็นความประทับใจเป็นความประทับใจในคู่เรา
ครับ
อาจจะด้วยตัวตัวซีรีส์หลายๆคนเบื้องหลงเบื้องหลังทุกอย่าง production ใช่ครับ
มันสนิทกัน มากๆก็ เหมือน มันสนุกทุกครั้งที่ได้เจอกัน มันมีเรื่องราวให้ได้จดจำในทุกครั้งที่ที่เราได้เจอกัน
ขอสักเรื่องพี่อับ
ใช่ครับ เอ่อ
สักเรื่อง
อ่ะในกอง
วันก่อนน้องเพิ่งไปส่ง
เ
อ่
เออ
ออ
แล้วเนี่ยมันก็มีเรื่อง
า
อันนี้ขิงหรือเปล่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่อง
ราวได้นั่งคุยกันบนรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เล่าปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่าให้ฟังเฉยๆแบบว่าก็แบบว่าเราไปส่งก็ได้คุยกันบนรถได้แบบเออแบบมันก็แบบ
า
เออ
ทุกครั้งที่ได้เจอกันไม่ว่าจะแบบทำงานหรือไม่ทำงานก็ตามมันก็แบบ สุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องราวได้จดจำเสมอ
แล้วทำไมเขาต้องไม่ส่งเรา
ใช่ครับ ไม่ได้เอารถมาครับ
ครับไม่ได้เอารถมาครับ
อ้าวแล้วจัสตินไปไหนคะผู้จัดการไปไหน
คุณจัสติน
แถวนั้นแหละครับอยู่แถวนั้นแหละครับ
ใช่ครับอยู่แถวนั้นครับ
เออ เรียกเอาได้ได้ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้ไปรับไปส่งแล้วเหรอ
อะไรฮะบางครั้งครับบางครั้ง
น่า
อ่า
บางครั้ง
ขอถามนิดนึงอยากรู้เป็นความรู้ประดับไว้
ครับผม
เออว่าเขาแบบไปไปรับไปส่งบ่อยแค่ไหน
อ๋อไม่วันนั้นคือพอดีว่าเราไปกินเราไปกินเราไปคุยงานไปกินข้าวอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยพี่
คุยงานคุยงานคุยงาน
เดี๋ยวไปส่งอะไรเงี้ยครับ
เออผ่านพอดี
ผ่านผ่านพอดีใช่ครับ
เขาไม่ได้ตั้งใจไปส่งหรอกเขาผ่าน
เขาผ่านแค่ผ่านเหรอแต่เขาขับรถดีไหมคะ
ใช้ได้ครับใช้ได้เรียกว่าเป็นคนขับรถได้ปลอดภัยครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
เรียกว่าแบบน่าใช้บริการบ่อยๆไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นราคาหรือยัง
เขาเป็นโบ๊ทเป็นแก๊ปเหรอ
ตามตามระยะทางครับ
<laughs>
อ๋อตามระยะ
อ๋อ
ตามระยะทางใช่ครับ
ทาง แล้วเราคิดกิโลละเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
อ่าสามร้อยห้าสิบครับ
โอ้โหไม่เป็นไรพี่แอมใส่ได้เหรอ
<laughs> เสียเสียเป็นเสีย
เบาๆเสียอัพใส่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นเสีย
ใส่ไหวไหมคะ
ไม่ไหวครับ
เราเราไม่ขอเขาเป็น
สงสัยต้องใช้โค้ด
เราไม่ขอเขาแบบเหมาจ่ายอะรายเดือนอะ
อะไรนะฮะ รายเดือนเลยเหรอ
เออบอกเขา
เป็นรายเดือนเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวลองคุยดู
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านลองคุยดู
เออ เอออ่ะเมื่อกี้เห็นบอกแกว่าจะแบบมีไปงานต่างประเทศด้วย
ครับผม
เร็วๆนี้จะมีที่ไหนพอบอกได้ไหม
ก็เดี๋ยวมี ที่เพิ่งประกาศไป
อ่าใช่ครับก็คือ
ก็คือมีประเทศจีน
ใช่ครับเป็นประเทศ
ครับผมก็ส่วนใหญ่เป็นประเทศจีนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอต้องรอติดตามแล้วกันครับผมเพราะมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
เห็นบอกพูดถึงแบบแผนปีหน้าแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็
แสดงว่ามีการเตรียมตัวแล้วเกิดขึ้น
ก
ยังอยู่ใน process การพูดคุยอยู่ครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ทางพี่ป๊อปปี้เองก็
็ ยังอยู่ในครับผม
พูดไปแล้วบนเวทีเลยนะครับว่าก็เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะ
เซอร์ไพรส์สิ
เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะเออเออว่าก็
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
มีคุยมีคุยเป็นแบบว่าเอ๊ะจะเป็น
นี่ครับเนี่ยส่งสายตามาหา
เนี่ยส่งมาแล้วครับเอ๊ะจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ต้องรอ
ส่งสายตาเอ้ยจะ อะไรนะไปใน อ่าใช่ครับ
แล้วใจเรามันอยากเป็นยังไงอยากเราอยากแบบเป็นภาคต่อหรือว่าแบบเรื่องใหม่
ใจเราอะครับยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้เราเป็นคนชอบทำงานทั้งคู่ครับ
อ่ายังไงก็ได้ครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เสื้อ
ใช่ครับ
สูทสีเขียวจะพิจารณาได้เลยครับผม
โห
รองเท้าสีน้ำตาล
ปาดไปทาง
ครับผม
คู่นี้
นู้นแบบแรงมากอาถามเลยถ้าสมมติแบบว่าเรื่องใหม่อย่างเงี้ยแบบ เอ้ยอยากอยากมาแนวไหน
อ๋อ
ก็
นี่ไงภูมิอยากเล่นสืบสวนสอบสวน
อันนี้มันสำหรับภูมินะภูมิภูมิแค่รู้สึกว่าสืบสวนสอบสวนมันมีอะไรท้าทายดีแล้วก็เรื่องมันรู้สึกลึกลับมีอะไรให้น่าค้นหาดีอะไรอย่างนี้ครับแต่แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่
อ่า suspense
อ่าแล้วพี่อัพล่ะ
แต่ก็ผมได้หมดครับอะไรก็ได้ครับ
เราจะลองมันรักกุ๊กกิ๊กบ้างไหม
อะไรนะ
รักกุ๊กกิ๊กเบาๆแบบ
แล้วก็มาซานินก็เบานะก็รักกุ๊กกิ๊กใสๆใช่
อืม ครับ
เฮ้ยว่าเราแบบไปแบบแบบบางๆเบาๆแบบ เออ
ความจริงแล้วว่าพวกเราก็อะไรก็ได้อยู่แล้วเนาะ
อะไรก็ได้ครับแค่แค่หมายถึงว่าอันนี้แค่ภูมิรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีแค่นั้นเอง
อ่า
อ๋อ
ครับใช่
เรียกว่าชอบแบบความท้าทายอ่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
เออแล้วอย่างนี้ท้าทายไหมคะ
อย่างนี้เป็นนักแสดงที่ท้าทายมากครับใช่ใช่
เออ ให้ชมหน่อยดิเขาแบบเก่งไหม
โอ้พี่พี่พี่คนนี้เขาแบบ
หยุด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 
ระดับ world class
เออ
โอ้โหใครที่จะแบบโอ้โหตอบคำถามได้แบบโชะโชะโชะการแสดง
โอ้
เออ
แบบโชะโชะโชะเออ
อันนี้ก็เลยสับหมู
เอาที่สับหู
เออเอออย่าเพิ่งอยากขึ้นมาก่อน
เออ ขึ้นขึ้นมาก่อน
ยังไงยังไงอีกเขาดียังไงนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากรู้ไง
ครับผม
เขาดียังไงนะบอก
ก็เก่งพี่อาเป็นคนเก่งครับเป็นคนเก่งเป็นคนตั้งใจครับผมดีใจที่ได้ร่วมงานขอบคุณมากครับพี่ครับผม
เออ
หวังว่าหวังว่าเราจะได้ร่วมงานด้วยกันอีก
ในปีหน้าเนาะ
ในปีหน้าครับผม
ครับผม
มันแปลกๆมัน
ขอบคุณขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เอาพี่อาร์มแล้วยังไงล่ะกับน้องเป็นไงบ้าง
น่ารักน่ารักตั้งใจตั้งใจในการทำทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันแล้วอะตั้งแต่เวิร์กช็อปครั้งแรกก็ก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจแล้วเขาแบบว่า
โอ้
ภูมิก็ภูมิเองก็แบบ เป็นคนมีของแบบเก่งอยู่มันแบบมันเก่งอยู่แล้วอะมัน เรียนรู้อะไรใส่อะไรไปมันก็แบบทำได้รวดเร็วแล้วก็ทำได้ดีมากๆก็
ระวังเขาทำของใส่เขามีของ
เป็นคนมีของแม่ว่าแล้ว อ่ะนะเออเออเออ
เฮ้ย มันโดนแล้วเหรอ
อะไรนะ
มันโดนแล้วเหรอ
ก็โดนยากนิดนึงครับ
เออ
โดนตรงไหนโดนทางซ้ายโดนทางขวา
เออ เออน่ะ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 
โดนตรงไหนก็ได้แต่ไม่โดนแต่ไม่โดนจากข้างหลังก็พอ
เออ เออเฮ้ย
โอ้ย
ว่าด่ะ
เออว่าโดนทางหลังไม่โดนหรอกอาจจะโดนกอดจากข้างหลังหรือว่า
อ่าก็ได้อยู่อันนั้นได้อยู่อันนั้นได้อยู่
เออ
มาแซนอินครับ
ไม่แซนอินไม่แซนอินครับ
อ่ะอ่ะสุดท้ายแล้วลองพูดหน่อยแบบอวยพรให้กับทาง FEED Y เลย
ครับผมก็ดีก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณที่ชวนชวนชวนพวกเราสองคนมาร่วมงานด้วยนะครับก็ดีใจกับทาง
ขอขอบคุณก่อนครับใช่
FEED Y ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอให้ปังๆ
ใช่ครับ
อยู่เสมอดังๆขึ้นไป
ขอให้ก้าวแต่ละก้าวเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่เรื่อยๆเลยครับ
ครับผม แล้วก็หวังว่า ในอนาคตต่อไปจะได้เห็นพี่ๆน้องๆในวงการเติบโตไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะฝากคู่เราหน่อย
ครับผมก็ฝากอัพภู
ฝากภูมิอัพ
ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับอัพภูมิ
ภูมิอัพด้วยนะครับผม
อัพภูมิฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายแน่นอนครับผมปีนี้จนถึงปลายปีเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนปีหน้าก็อยากให้ฝากรอติดตามแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีเวลาว่างๆสามารถที่จะทักไปหลังไมค์
<laughs> ครับผม ใช่ อืม อ่า
พี่เสื้อพี่เสื้อเขียวได้นะครับผม
กดดันแล้ว
ครับ
กดดันสุดอะไรสุดโอเคภูมิฝากอะไรไหม
ครับก็ก็ต้องฝากพวกเราสองคน
ครับผม
กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครับประมาณนี้ครับผมก็ ปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน ใช่ครับผมใช่ครับผม
โอเค เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่
ใช่ครับผม ครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
<coughs>